สบายดีพี่น้องหมดสุขูสุคนเด้อจ้ามื้อนี้แม่จีก็มาต้ม กระเปียกเขาเด้อเฮ็ดต้มเขา ต้มข้าวใส่หมู เอาเครื่องปรุงลงแล้วเรียบร้อยมีหมูมีไข่เด้อพี่น้อง กดบอกๆเด้อ ต้มข้าวเปียกให้พ่อแอเพิ่นเจ็บแขวพาพ่อแอไปถอนแขวมาแล้ว กินข้าวเปียกพี่น้องเอ้ยกินข้าวต้ม เมื่อกี้ก็มาทำต้มข้าวเปียกแล้วก็สิมา เฮ็ด ตำข้าวปุ้นกินกับลูกสะใภ้เด้อพี่น้องเด้อ ขะล่นก่อน ป้าแม่พดอยู่นี่แหละดอกดอกบอกบอกบอกอยู่นี่แหละ พดเลยพี่น้อง ห่อข้าวเปียกแม่จี เมืองไทยแล้วเขาห้องข้าวต้มเนาะอันนี้เนาะเขาบ่ห้องข้าวเปียกเนาะข้าวเปียกเส้นพุ่นเนาะ
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม หน้าตามสิเป็นประมาณนี้ เอาหมูใส่เอาไข่ใส่พี่น้อง นี่ก็คือข่าคือขิง ใส่ข่าใส่ขิงนั่นเด้อจ้า หั่นมา ตำมะเขือพี่น้อง ตำข้าวปุ้น ตำขนมจีน กินเยอะๆ ผ่านมักเล่นลงพี่น้อง ตัวเคยซื้อมาใหม่เอาข้าวเมียนตู้เลยติ
เอาเข้า
ผ่าเครื่องลงเลยเออ มะเขือคนเลยพี่น้อง เขือเอิกเขือคนบางคนก็ห้องเขือคน ให้กินห้องเขือเอิกเขือคาย มะเขือคาย ใส่มะนาวลงไป แต่สีสมตุ้ย เอาละสมแล้วก็หน่วยเดียวนะก็เหลือกินแล้ว น้ำตาลแป้งนัว กะปิลงไปหยวก
ผักใส่แล้วแม่สี่โมง
ผักแล้ว
น่ะ ใส่ปลาแดก
เลือดยังออกอยู่
ใช่ เอาอีกตัวเอาตัวนั้น น้ำปลาร้าปลาร้ากาเพิ่น เขาจะต้มปรุงสำเร็จรูปอยู่เด้อพี่น้องแบบนี้ เอามาใส่ตำได้เลยบ่ได้ปรุงอีก ซื้อน้ำปลาร้าไปยังว่าซื้อ ปลาแม่อย่างนี้ บ่เห็นหง ตัดใส่ บ่ตัดแล้วเส้นยาวเลยนี่
มันจะเหนียวเลยจะไว้แงนกิน
แงนกินว่ะ ตัดใส่เลย ป้าไปแต่แซ่บบ่พี่น้องหน้าตา แดงจงควงเลยมักเพชรนี่ตั้งแดงได้ใจเลยสมราคาแพงอยู่เลย
โลเท่าไหร่เดือน
55
ไปชิมกันเด้อ
ชิมโลด ส้มเพราะว่า
จาง
ปลาแดกเด้จางกัน
เอาปลาแดกอะนะ
เออปลาแดกอันก็ต้องใส่ได้ปลาแดกอัน หรือว่าบ่ต้องบ่ต้องใส่มันน้ำมันหลายอยู่ เออใส่ปลาแดกตัวนี้นะ ค่อยแซ่บ พอ อร่อยป่ะนี่พี่น้อง
พร้อมเสิร์ฟจ้า
พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟจ้า สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุขคน มากินข้าวเด้อพี่น้อง นี่ตำข้าวปุ้น อันนี้แกงปลาบดแกงเห็ดบดใส่ปลาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้คือ
ตัวนี้ขาดไม่ได้
อันนี้ข้าวเปียกพ่อแอข้าวต้มพ่อแอเพิ่นเจ็บแขวเอาค่ะ ไปทอดแขวอยู่หมอมาแล้วก็ต้มข้าวให้กินพี่น้อง กินบ่ได้ อันนี้อาหารโปรดอีสานบ้านเฮาอันบ้านนอก ปลาร้ามก กับปักเพชรจี มากินกันแซ่บๆหมดสุขุสุขคนมาเด้อ FC แกงเห็ดบด ดอกง่ายๆ ดอกง่ายๆโตๆ
ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนหลายกินก็บ่ได้
ไปเลย
เย็นจักหน่อยก่อน
กินแกงเห็ดบดมื้อเช้านี่ผัดก้างคาคอ แกแม่งคัก
บ่ได้ไปเบิ่งปลาเนาะแม่เนาะ
อะไร
ปลาโต้ง
บ่ได้นะ เขาก็บ่ได้ บ่ได้ครับ
ลง บ่อยากลงเนาะ
โอ้ ตัน เขาตันนะ
ตรงนะ ตรงเชียงเช็ดช่วงอุลาผู้ใด
อุลาบ่
อืม
เออ ตรงอุลาบางทีนี่นะ อุลาหลาย
ตรงอุลาแล้วมันตรงเชียงเช็ดได้
ตันก็สิไปตันเลย ตันอุลามันระวังไงค่ะ เขาเรียกพวกมันคือแบบ
เทิงน้อยหนึ่งนะ เทิงในบ่อนป้อมน้อยหนึ่ง ภาคครัวเบื้องนั่นเข้าไป เข้าเบื้องนั่น ทางเข้าเบื้องนั่น หัวครัวไปทางเบื้องทางโค้งค่ะ ก็โต๊ะโค้งเชิงเฮือนหลังเก่าเขาจะงานเลย คนละภาคทาง เตรียมหนัก
เมี่ยงบ่ ดอกใหญ่จ้ะ
พอดีบ่ บ่เอาพอดีมาใส่
อยู่ใส่
คั่วเพื่อในกุ้งนะ
ยังมึนอยู่ ยามึนยังออกฤทธิ์สี่เทื่อซัก
ออกฤทธิ์ซ่าเนาะ ยาบ่คัก ยาบ่ได้มาตรฐาน มาตรฐานคราวเดียวหนึ่งเห็ดบาทเดียวหนึ่งเรียบร้อยแต่คุณ
ตัวเจ็บมายามันเจ็บเข้าพุทธซึกซ้ำ ปกติมัน
นั่นน่ะ
แล้วเอาซัก แต่ตัวมันแห้ง
ว่ามันไทย
จะรู้
สรุปเราอยากจำอันอยากจำปลาแดก อันอื่นก็คักอยู่
เขาจำคนเดียวก็ได้นะ
มันจะรู้สึกลาไปเลยนะ
ฮะ
ยับยับยับ
อันนี้ละอาหารโปรดเขาเลยอันนี้ อาหารโปรดอาหารรักข้าวเชื่อม
เขาก็ยอมมันแล้วเขา
อาหารรักอาหารเชื่อม มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เข้าเด้อ
กินข้าวเพชรเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้าสบายดีบ๊ายบาย
สบายดี